ใครอยากกินข้าวมันไก่คะ ไปค่ะ ไปทำกันค่ะ ตั้งน้ำไว้นะคะ แล้วไก่ใส่ค่ะ ใส่หอมใหญ่นะคะ แครอท พอดีมีต้นตั้งโอเหลือก็ใส่ต้นตั้งโอด้วยนะคะ ใส่รากผักชีด้วยค่ะ กระเทียมให้มันหอมนะคะ ตุ๋นไปเรื่อยๆค่ะ ให้น้ำมันเดือดอะค่ะ เราจะเอาน้ำซุปมาหุงข้าวนะคะ วันนี้เราหุงหม้อหุงข้าวค่ะ เอาแบบง่ายๆเลยนะคะ เราเอาข้าว6คัพค่ะ เราก็จะใส่น้ำประมาณ6นิดๆนะคะ เลยขีด6มานิดนึงค่ะ ใส่ซีอิ๊วขาวค่ะ ปรุงเข้าไปในข้าวเลยนะคะ ใส่น้ำมัน olive oil ค่ะ เพื่อให้ข้าวมันค่ะ ใครมีน้ำมันอะโวคาโดก็ได้ค่ะ ใส่น้ำมันหอยค่ะ ใส่ไปเลยนะคะ แล้วก็ใส่ซีอิ๊วดำค่ะ เพื่อให้สีข้าวมันออกเหลืองๆหน่อยนะคะ ชิมรสเลยนะคะ เราอยากให้มีรสนัวแล้วก็ใส่ผงนัวลงไปค่ะ เราอยากรสไหนก็ตามสะดวกเลยนะคะ ใส่เกลือนิดนึงนะคะ เพื่อความนัวนิดนึง นัวเกลือค่ะ แล้วก็เอาข้าวไปหุงเลยนะคะ อย่าลืมใส่ขิงด้วยนะคะ ใส่ขิงด้วยค่ะ จะได้หอมค่ะ เสร็จแล้วก็เอาไปหุงเลยนะคะ เสร็จจากนั้นเราก็มาทำน้ำจิ้มค่ะ ใส่ขิง ใส่พริก ใส่กระเทียมค่ะ ใส่ไปเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะปั่นรวมกันค่ะ ใส่น้ำส้มนะคะ 2 ช้อน ใครอยากจะใส่เพิ่มก็ได้ ใส่น้ำปลาค่ะ 2 ช้อนนะคะ ใส่เต้าเจี้ยวค่ะ ใส่น้ำตาลด้วยนะคะ ซีอิ๊วดำค่ะ ใครอยากใส่ผงนัวก็ใส่ค่ะ เสร็จแล้วก็เอาไปปั่นเลยนะคะ อ๋อ ลืมต้องเติมน้ำด้วยนิดนึงค่ะ แต่อันนี้เอาน้ำซุปไก่นะคะ มาเติม แล้วเอาไปปั่นค่ะ เราจะเติมพริกทีหลังก็ได้นะคะ เดี๋ยวเราไปเช็คข้าว ข้าวสวยพอดีเลยค่ะ ไม่แฉะเป็นเม็ดสวยค่ะ สุกกำลังพอดีค่ะ จากนั้นเราก็เอาไก่มาสับนะคะ เพื่อตกแต่งจานค่ะ สับใส่จานเลยนะคะ แค่นี้ข้าวมันไก่เราก็หน้าตาน่ารับประทานแล้วค่ะ จะเตรียมแตงใส่เลยนะคะ โรยด้วยผักชีแล้วก็น้ำจิ้มที่เราทำไว้ค่ะ เพิ่มพริกได้นะคะ เพิ่มพริกกระเทียมได้ค่ะ ตักน้ำซุปแล้วก็มาวางข้างๆจานเลยนะคะ แค่นี้ก็เสร็จแล้วค่ะ พร้อมรับประทานแล้วค่ะ